ฟังก์ชันที่ 3 เมื่อเปิดฟังก์ชันที่3นะครับแตะปุ่มสีแดงนะครับแอพพลิเคชันจะปักหมุดให้ในตำแหน่งใกล้เคียง กับสถานที่ที่เราอยู่สามารถย่อ ขยายนะฮะอันนี้คือ สำนักงานของ ยอดฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ย ที่สร้างไว้เป็นของบ้านจัดสรรนะครับ ไม่ดีไม่เป็นไรเราแก้ไขได้ เราวิเคราะห์แล้วสามารถแก้ไขได้นะครับไม่มีที่ใดในโลกนี้ที่ไม่มีของที่ดีไม่มีอะไรที่เสียหมดแก้ไขไม่ได้ เพียงแต่ว่ารู้วิธีหรือไม่รู้วิธีทีนี้ถ้าท่านจะวิเคราะห์จากที่แปลงนี้ว่าเป็นทิศไหนนะครับท่านก็วิเคราะห์แบบนี้คือขยายออกมานะครับแล้วก็ แตะต่อไปนะครับ แอพพลิเคชัน จะมีผังสีเหลืองให้ซึ่งผังเนี่ยจะวางทิศเหนือตลอด นะครับเมื่อเราจับ ขยายให้ได้ขนาดเท่ากับอาคาร แล้วก็ ให้ขนานกับแนวอาคาร กดต่อไปกดยืนยันนะครับ แอพพลิเคชันจะบอกเลยว่าอาคารหลังนี้หันไปทิศตะวันตกเฉียงใต้ตรงตำแหน่ง215องศาบุคคลรหัสราศี2ส่งเสริม 60% ใช่ไหมฮะถามว่าได้องศามังกรไหมนะครับองศามังกร ไม่ดี 0% เลยนะครับแต่ทำไมผมกล้าซื้อนะครับเพราะเรามีวิธีการ นะครับเสร็จแล้ว24ภูมิ ทางเข้าอยู่ตรงกลางค่อนถ้ามองจากถนนยืนเข้ามาตรงกลางค่อนไปด้านซ้ายกับด้านขวาด้านซ้ายแต่เนื่องจากอาคารหลังนี้เป็นอาคารที่มี4คูหานะครับแล้วเราจะทราบได้ยังไงว่าคูหาเราดีไม่ดีนะครับห้องน้ำอยู่ที่ไหนดีนะครับ8ทิศ8ปฏิกิริยาทิศไหนมีหม้อแปลงมีเสาไฟดีไม่ดีกระตุ้นโชคลาภติดพัดลมติดแอร์ตรงไหน นะครับ อันนี้จะเป็นตัวบอกทีนี้ อาคารหลังนี้พอเราแตะปุ่มที่เป็นแปลงที่ดิน ด้านซ้ายนะครับ จะมีรูปแปลงที่ดินกับรูปบ้านขึ้นมาแตะรูปบ้านจะมีผังสีฟ้าขึ้นมา เราปรับผังนี้หันมาทางหน้าบ้าน แล้วก็ทำให้ได้1ใน4ของที่ดิน ซึ่งเป็นส่วนของคูหานี้อาคารคูหานี้นะครับตอนนี้ เราต้องการดูว่าได้องศามังกรที่ดีไหมนะครับถ้าไม่ดีเราจะขยับประตูรับโชคลาภ เราจะเอียงไปด้านซ้ายก็ เอียงไปถ้ายืนด้านนอกก็เอียงไปด้านซ้ายถ้ายืนด้านนอกก็เอียงมาด้านขวาเลือกได้นะครับว่าจะเอียงไปทิศทางไหน แต่เนื่องจากรถเวลามาทางด้านนี้ถ้าเราเอียงด้านนี้ แม้จะเอียงน้อยกว่าแต่มันเป็นการไม่รับแขก เราก็ต้องเอียงมาด้านที่คนผ่านมาแล้วจะมองเห็นเรียกว่าเอียงรับแขกรับโชคลาภนะครับ พอได้แล้วจะเปิดประตูตรงตำแหน่งไหน24ภูมิ ใช่ไหมฮะอาคารนี้ต้องเปิดประตูตรงกลางถ้ายืนจาก ข้างนอกมองเข้ามากึ่งกลางค่อนไปด้านซ้ายถ้ายืนข้างในก็กึ่งกลางค่อนไปด้านขวาเพราะฉะนั้นการจะบอกว่าขวาหรือซ้ายนะครับเราต้องบอกว่ายืนในบ้านหรือยืนจากข้างนอกมองเข้ามาไม่งั้นจะเกิดการสับสนเข้าใจผิดกันนะครับ ถ้ายืนจากถนนมองเข้ามาขวามือคือมังกรซ้ายมือคือเสือ บ้านหลังนี้ประตูเสือ เพราะฉะนั้นเป็นบ้านที่ผู้หญิงอยู่แล้วจะทำอะไรก้าวหน้ากว่าผู้ชายผู้หญิงเป็นผู้นำแต่เราสามารถจัดให้ผู้ชายเป็นผู้นำได้ โดยเรานั่งหันไปทิศที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือตัวบ้าน นะครับเสร็จแล้ว8ทิศ8ปฏิกิริยาห้องน้ำอยู่ทิศไหน ถึงจะดีนะครับเราก็ปรับมาให้ตรงตามเมื่อกี้ที่เอียงนี่คือเอียงเพื่อทำประตู นะครับให้รับโชคลาภตอนนี้เรามาวิเคราะห์นะครับว่าทิศนี้ควรจะมีอะไรเพราะฉะนั้น มุมทรัพย์อยู่ตรงไหนผู้อุปถัมภ์อยู่ตรงไหนควรจะมีอะไรไม่ควรมีอะไรอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าศึกษาเรียนรู้แล้วก็จัดนะครับมีรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะมาคุยในครั้งต่อไปวันนี้แนะนำการใช้แอพพลิเคชันให้ทุกท่านได้ทราบแล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องนะครับ ตอนนี้เราทราบละ ว่า อาคารในชุดนี้เราซื้อคูหานี้ควรจะต้องทำอะไรบ้างจัดตกแต่งอย่างไร พอเราเข้ามาอยู่ในบ้านเราก็สามารถที่จะย่อตัวนี้เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ตอนนี้ผมก็จะมาดูว่าตัวผมเนี่ยนั่งไปที่ไหนดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าผมนั่งหันหน้าออกถนนเนี่ย รหัสราศี2ทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ 60% ผมอยากได้เปอร์เซ็นต์มากกว่า ผมก็ หันมาด้านตะวันตกเฉียงเหนือจะได้ 80% ผมไม่หันออกหน้าบ้านผมหันไปด้านข้าง ซึ่งมันก็ไม่น่าเกลียดเพราะเราไม่ได้หันหลังออกหน้าบ้านเรายัง มองเห็นคนไปมาติดต่อนะครับ ถ้าทิศที่ดีของผมที่สุดเนี่ยอยู่หลังบ้านนะครับ 90% อยู่หลังบ้านถ้าผมจะนั่งหันหน้าไปหลังบ้าน ถ้าอยู่ข้างล่างไม่เหมาะสมแต่ถ้าผมจะมานั่งทำงานข้างบนซึ่งไม่มีใครติดต่อ นะ สามารถทำได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ลึกรู้จริงเราสามารถปรับ ให้ตัวเราเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้น ผมจึงบอกว่าการจัดชัยภูมิของ สถานที่เนี่ยเราจัดให้ดีนะครับเราจัดให้ดีเสร็จแล้ว ตัวเราจะเข้ามาอยู่เรา ปรับตัวเรา หันหน้าไปทิศรุ่งเรืองทิศที่ดีใส่เสื้อผ้าให้สีส่งเสริมนะครับ